มันคืออมมะม่วงนั่น ยุงมากัดขาบ่ หืม หืม แซ่บป่ะ อืม มันแซ่บ กินไหนบ่กินเอาในบ่ออกมาแม่หมูกูย่านข้าคว้ากูเลยเป็นในนึง หมากนึงแม่อุ้ย มันหยัง ฮะ
เอ้า ก็ให้กินโซแหม
บ่
อือ
ตายเขาวะ อืม อืม
หาเงินเนาะ บ่อายเด้อน้องตายไปเอาไปบ่ได้อิหยังก็เลยแม่นบ่ซั้นน่ะ เออ